ามนะ ที่เขาจะถามคุณและคุณก็ตอบเขานะคะ คำถามคือ เธออยากแต่งงานกับฉันไหมนะคะ นี่คือคำถามที่เขาอยากจะถามคุณนะ เรามาดูคำตอบของคุณนะคะ ที่คุณอยากจะตอบเขานะคะ ใบแรกนะคะ คิงเหรียญ ใบที่2 3ถ้วย ใบที่3 10ไม้เท้า ใบที่4นะคะ อัศวินดาบ คำตอบที่คุณจะตอบเขาก็คือ ก่อนที่เธอจะถามว่าฉันอยากแต่งงานกับเธอหรือเปล่า เธอถามตัวเธอเองไหมว่าเธออยากแต่งงานกับฉันไหม หรือเธอชอบฉันจริงๆรักฉันจริงๆหรือเปล่า ฉันไม่รู้เลยในท่าทางที่มันนิ่ง นิ่งของเธอเนี่ยเธอคิดอะไร เธอนิ่งมาก เธอไม่แสดงออกถึงความรู้สึกใดๆ จนบางครั้งเราเหมือนแค่เพื่อนกันด้วยซ้ำ หรือเหมือนแค่คนรู้จัก มันเหนื่อยมากๆเลยนะกับความสัมพันธ์เนี้ย เหนื่อยที่ฉันไม่รู้ว่าเธอคิดอะไร เธอต้องการจะทำอะไร เธอกำลังจะทำอะไรอยู่ บางครั้งอารมณ์เธอก็แปรปรวนไปแปรปรวนมา บางครั้งก็ดูเหมือนใส่ใจ บางครั้งก็ดูเหมือนนิ่งเฉย และอารมณ์แบบนี้เธอจะให้ฉันมั่นใจได้ยังไงว่าเธออยากแต่งงานกับฉัน แล้วก่อนที่เธอจะถามฉันว่าฉันอยากแต่งงานกับเธอหรือเปล่า ถ้าฉันตอบว่าเออโอเคฉันอยากแต่ง แล้วเธอจะมาขอฉันจริงๆไหม หรือเธอคิดที่จะใช้ชีวิตคู่ไปกับฉันจริงๆหรอ ถ้าสมมติว่าเราจะใช้ชีวิตคู่ไปด้วยกันเนี่ย มันต้องปรับอะไรอีกเยอะเลยนะ แล้วเธอจะให้ฉันปรับคนเดียวอ่ะ ฉันก็รู้สึกว่า ฉันไม่ไหวหรอก แต่ถ้าโอเคเรามานั่งคุยกันแล้วปรับตัวไปด้วยกัน อย่างเงี้ยมันก็ค่อยน่าไปด้วยกันหน่อย เพราะฉะนั้นนะก่อนที่เธอจะถามคำถามฉันน่ะ ไปถามคำถามตัวกับเธอกับตัวเธอเองให้ดีก่อน ก่อนที่จะมาถามคำถามนี้ นี่คือนะคะคำตอบนะคะที่คุณ อยากจะตอบเขานะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ธาตุดินกันย์พฤษภมังกรธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ประมาณนี้ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักซองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ